ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับวันนี้เราก็มาอยู่กับ พื้นที่หนึ่งในเขตอำเภอโนนสูงนะครับตอนนี้เราอยู่กับคุณอะไรนะครับ
สมเกียรติโสดกลางครับ
สมเกียรติ
โสดกลางครับสระโอสอเสือดอเด็กโสดกลาง
โสด เป็นโสดนะเนี่ย
โสดครับโสดตลอดกาล <laughs> ครับ
จะไม่โสดนะ <laughs> ตอนนี้เราจะมาคุยตอนนี้เราอยู่ก็ท้องที่อะไรครับ
ตรงนี้เป็นหมู่บ้านบิงครับบ้านบิงจะมีตรงนี้บ้านบิงพัฒนาจะมีทั้งหมด3หมู่
หมู่บ้านบิง อันนี้บ้านบิงหรือบ้านบิงพัฒนา
บ้านบิงพัฒนา
บ้านบิงพัฒนาหมู่อะไร
ครับ หมู่12ครับหมู่ 12ครับ
หมู่ 12บริเวณเราอยู่ตรงไหน
อยู่ข้างวัดเลยครับทางหัวนอนวัด
ทางหัวนอนวัน
หัวนอนวัดบ้านบิงนะครับ
หัวนอนคือทิศใต้ เนาะ
หัวนอนคือทิศใต้ครับทิศใต้ครับ
เนาะ อยู่ใกล้ๆก็เมน
ครับเมียนอยู่ตรงไหนบ้านอยู่ตรงนั้นนะครับ <laughs> ครับ
เมนอยู่ในใกล้บ้าน <laughs> อยู่ใกล้ๆเนาะอยู่ข้างหลังเนาะสิ่งข้างหลัง
ครับ
บรรยากาศร่มรื่นต้นไม้เต็มข้างหลังก็เป็นป่าคุ้งป่ากล้วย
ครับบ้านก็ยังรกไปหน่อยครับก็ยังค่อยๆทำไป
<laughs> อ่ะ
ครับ
วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องนี้ครับ อันนี้ก็เรื่องอะไรนะ
หนึ่ง
คู่มือโครงการหนึ่งตำบลหนึ่งกลุ่มเกษตรทฤษฎีใหม่ ได้ข่าวว่าคุณสมเกียรติโสดกลาง
สดกลางครับ
ทำไม ถึงอยากจะ มาศึกษาเรื่องนี้หรือความเป็นมาเป็นไปยังไงแล้วลองเล่าให้ฟังสักหน่อยครับ
ครับ ก็ขอเกริ่นย้อนหลังนิดนึงเนาะ
ครับ
คือที่จริงผมว่าไม่มีความรู้ทางด้านการเกษตรหรอกแต่ว่าก็เป็นลูกชาวไร่ชาวนาอยู่บ้านบิงเนี่ยนะครับ
อืม ครับ
ก็พอเรียนจบก็ไปทำงานอยู่ไกลบ้านแถวชลบุรีเป็น 20 ปี
อื ม อืม
แต่มีโอกาสได้กลับบ้านมาแล้วก็มาลองทำเกษตรดู เราเกิดความชอบ ในการทำเกษตรก็ยังมีข้อสงสัยหลายๆเรื่องว่าทำเกษตรแล้วมันจะจนจริงไหมหรือทำเกษตรแล้วมันจะเอาตัวรอดได้เองไหมอะไรเงี้ยก็เลยลองมาศึกษาดู
อืม อืม
ก็เลยมีความ
<laughs>
ตั้งใจที่จะทำเป็นศูนย์เรียนรู้คืออันนั้นก็คือความตั้งใจแต่ทีแรกแล้วผมมาเจอ กลุ่มตรงเนี้ยกลุ่มเกษตรทฤษฎีใหม่ตาม
ใครแนะนำให้หรือว่าจากไหนคว้าหรือไปค้นคว้าจากไหนยังไง
อันนี้มีพี่ ที่เป็นพันธมิตรกันนะครับที่รู้จักในเรื่องการเกษตร
อ๋อ
พี่เขาก็แนะนำว่ามันมีกลุ่มนี้เข้ามามีโครงการนี้เข้ามา
มีโครงการนี่ก็มา
ก็เลยเข้าไปศึกษาดูก็เห็นว่ามันตอบโจทย์เราตรงกับความตั้งใจของเรา ก็เลยเข้าไปหาความรู้
ของเอง ไปศึกษา
ศึกษาแล้วก็เข้าไปอยู่ในกลุ่มเขา
กลุ่มนี้ใครเป็นต้นเรื่องหรือใครเป็นต้น อะไรนะเป็นเรื่องเป็นเรื่องของใครใครดูแลตรงนี้
ก็
กระทรวง
ก็เป็นของกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ครับของกระทรวงเกษตรและสหกรณ์แต่
อ๋อทีนี้เรา ไปสมัครทางไหนยังไง
ตอนนั้นผมสมัครทางออนไลน์ครับทาง
อ๋อ
ออนไลน์แล้วก็พอสมัครเสร็จก็เข้าไปขอคำแนะนำจากพี่เกษตรกอำเภออีกทีหนึ่ง
เกษตรอำเภออ๋อ
ครับ ก็แนะนำแล้วก็หาเอกสารไปยื่นสมัครครับ
เราก็ได้เลยใช่ไหมเนี่ย
ก็ใช้เวลาพิจารณาแปลงก็ ก็นานอยู่นะครับ2-3 เดือนได้มั้ง
อืมเขามาดูพื้นที่เราเนี่ย
จน ใช่ครับเขาจะมีข้อมูลจากเอกสารของเราแล้วก็มาดูพื้นที่แล้วก็ไปพิจารณาจากก็จะมีคณะกรรมการพิจารณาแปลงไหนจะได้ไม่ได้ด้วยอะไร
อ๋อ อ๋อ อืม อืมบอก ได้ไม่ได้เนาะ
ครับ
ตอนนี้เราก็ได้เราสมัครตั้งแต่ปลายปีที่แล้วที่แล้ว
ปลายปีที่แล้วครับ
63ตอนนี้ก็วันนี้วันที่3มิถุนา64
มิถุนาใช่
ก็หลายเดือนตอนนี้เราก็แต่ตั้งแต่นั้นมาเราเข้าร่วมโครงการปุ๊บอ่ะเดี๋ยวผมถามนะโครงการนี่มันเอื้อให้เกษตรกร
ครับ
ได้ประโยชน์ยังไงบ้างตามลักษณะโครงการเขาเลยเขาให้อะไรยังไงหรือเราต้อง รับผิดชอบอะไรยังไงบ้าง
จุดมุ่งหมายและเป้าหมายของโครงการจริงๆก็คืออยากจะ สนับสนุนเกษตรกรหรือว่าเขาเรียกว่าบุคคลที่ต้องการกลับมาทำเกษตร ตามที่เกิดเจ้าของ
อ๋อบ้านเกิดเรา
ครับ ที่นี่ก็พอมีคนเข้าร่วมโครงการเสร็จก็จะเอา จุดที่เข้าร่วมโครงการนี่เป็นศูนย์เรียนรู้ เพราะว่าศูนย์เรียนรู้ก็หมายถึงว่าการให้ความองค์ความรู้เกี่ยวกับการทำปุ๋ยใช้เอง
อ๋อ อืม
การหมักปุ๋ยใช้เองการปลูกพืชให้มันลดการใช้เคมีนะครับคือเป็นเกษตรปลอดสาร
อืม อืม อันนี้แนวทางของเขา
ครับแนวทางของเขา
อ๋อของกระทรวงเกษตร
ครับ
ณ ตอนนี้เขาเข้ามาทำอะไรให้อีกมั่ง
ณถึงณตอนนี้ก็คือทาง เจ้าของโครงการก็คือตอนนี้มาขุดบ่อให้
กระทรวงเกษตรเนาะ
ครับกระทรวงเกษตรก็
คนดูแลก็คือเกษตรอำเภอไหมหรือเกษตรจังหวัด
จะมีหน่วยงานร่วมกันนะครับจะมีเกษตรอำเภอมีพัฒนาที่ดินมีของกรมประมงปศุสัตว์อะไรประมาณนี้ครับ
อ๋อ อ๋อ
ก็คือแต่ละอย่างก็มาช่วยกันดูแล้วก็ช่วยกันผลักดัน
มาช่วย อืมแล้วอันนี้เราอยู่ในตำบลบิงมีกลุ่ม หนึ่งตำบลหนึ่งเกษตรที่ไปหลายหลายหลายคนไหมในตำบลบิงเอง
ตอนนี้ที่ผมทราบข่าวมาที่ถามมาก็คือหนึ่งตำบลตำบลบิงจะมีประมาณ16แปลง
อำเภอโนนสูงโคราช 16
ครับจะแบ่งเป็นเฟส
เขา อ๋อ
แรก8แปลงเฟสสอง8แปลง
อ๋อเฟสก็คือทำชุดแรกก่อน
ชุดแรกก่อน
แล้วแรกกับชุดสอง
ใช่ใช่
งบประมาณให้มาเรื่อยๆ
ใช่
แล้วเราต้องจ่ายตังค์อะไรบ้างไหมหรือราคา
ไม่มีค่าใช้จ่ายครับไม่มีค่าใช้ครับ
จริงไหม โอ้ถ้าเกษตรกรจะสมัครเพิ่มได้ไหม
เอ่อ
หรือไม่รู้เราไม่เราต้องไปถามเกษตรใช่ไหม
ตรงนั้นต้องดูข้อมูลข่าวสารนี่ที่ติดตามข่าวสารที่ว่าเขาจะเปิดรับเพิ่มอีกไหมอะไรอย่างนี้นะครับ
อืม อ๋อโอเคก็อันนี้คือเป็นข้อมูลซึ่งคุณสมเกียรติให้มานะครับตอนนี้เราก็ได้เป็นรุ่นแรกเลยใช่ไหมของตำบลบิง
ครับ ครับครับรุ่นแรกเลยครับอาจารย์รุ่นแรกเลย
ใน8คนแรกเนี่ยตอนนี้เขาทยอยขุดบ่อใช่ไหม
ตอนนี้ตำบลบิงคุดไปแล้วห้าแปลงห้าบ่อ
หรือทำอะไรเบิ่ง ห้าบ่อ
มีแปดแปลงคุดไปแล้วห้า
ก็เหลืออีกสาม
เหลืออีกสาม
ตอนนี้ปริมาณการขุดบ่อที่เขาวางเป้าเดี๋ยวเราต้องมีพื้นที่เท่าไหร่เขาถึงรับเข้าโครงการอันดับแรก เป็นร้อยไร่หรือว่าไร่หนึ่งได้ไหมอะไรเงี้ย
คือ อ๋อไม่ต้อง <laughs> อะไรครับอาจารย์มันเริ่มต้นตั้งแต่มี3 ไร่
มี3ไร่
4 ไร่
4ไร่
5 ไร่
5ไร่
แล้วก็มากกว่า5 ไร่
มากกว่า5ไร่ด้วย
ครับแต่ส่วนใหญ่เกษตรกรที่เข้าร่วมโครงการก็จะมี3 ถึง 5 ไร่ ซึ่งแต่ละ
อ๋อ
ขนาดของแปลงแต่ละขนาดน่ะมันจะขุดบ่อไม่เท่ากัน อันนี้ผมยกตัวอย่าง
อื ม
อย่างผมเข้าร่วมโครงการที่3ไร่ผมก็จะได้บ่อขนาดที่2,100คิว
2,100คิว
ครับ4ไร่ก็จะได้2,800คิว
ครับ
5ไร่ก็จะได้ที่3,500คิว ซึ่งรูปแบบของบ่อนี่ก็เป็นการร่วมมือกันระหว่างพัฒนาที่ดินและเกษตรและก็เจ้าของแปลงว่าจะออกแบบรูปบ่อแบบไหนกว้างยาวความลึกเท่าไรก็ว่ากันอีกทีครับ
อืม ส่วนมากก็สี่เหลี่ยมเลยเนาะ
ครับส่วนใหญ่มากก็จะเป็นสี่เหลี่ยมครับ
ใช่ไหม วงกลมไม่ค่อยมีพูดยาก
ของผมพื้นที่เราไม่มีครับ
<laughs> เนาะก็เป็นสี่เหลี่ยมอาจจะ
ครับ
ลงจืดหรือเป็นผักๆแบบเนี้ยนี่แล้วแต่เองคุยกัน
เออ ดูที่ความ
ดูพื้นที่ไหมเรื่องไง
ประมาณเนี่ยดูที่ความเหมาะสมแต่ว่าพื้นที่บ้านเราเนี่ย จะขุดไม่เกิน3 เมตร อย่างแปลงของผมผมให้ความลึกแค่3
อ๋อ
เมตรเพราะว่าเกินนั้นน้ำออก ถามว่าน้ำออกมันไม่ใช่น้ำจืดเนาะมันเป็นน้ำเค็มมันทำอะไรไม่ได้
เนี่ย
นะครับ
เอา
มันทำอะไรไม่ได้
บ้านบิงก็เค็มกันทั่วเลยตำบลบ้านบิง
โอ้เค็มกันว่าครับอยู่ติดนาเกลือเนี่ย
โอ้ตายเนี่ยเออใช่บ้านบิงเค็มเนาะเพราะเป็นเคยเป็นนาเกลือมาก่อน
ครับ เค็มครับพื้นที่เค็ม
โอ
ใช่ใช่
้ คนนั้นก็ลำบากนิดนึง
ก็เลยความลึกมันก็เลยมีข้อจำกัดนิดนึงว่าถ้าเกิน3 เมตรก็ไปเจอน้ำเค็ม
อืม
มันก็ทำอะไรไม่ได้
ที่นี่ เดี๋ยวเราลงไปดูพื้นที่จริงตอนนี้เรามาดูว่ามาคุยเบื้องต้นก่อนเพื่อให้ได้แก่นของโครงการทฤษฎีที่คุณสมเกียรติว่าตั้งเป้าไว้ก็
ครับครับ
คุยกับอะไรกระทรวงเกษตรเนาะกระทรวงเกษตรตอนนี้เราคุดเรียบร้อยยังวันนี้วันที่3
ครับครับ
มิถุนายน 64เขาคุดเรียบร้อยก็คุดตั้งแต่ช่วงไหน ของ
แปลงของผมขุดตั้งแต่อาทิตย์ที่แล้วเสร็จไปแล้วครับตอนเนี้ย
ประมาณกลางเดือนพฤษภาไหมหรือปลายเดือนพฤษภา
ประมาณปลายพฤษภา
ปลายพฤษภาตอนนี้ก็แล้ว
ปลายพฤษภา อืม
ตอนนี้มันมีความลำบาก ของเราสามแปลง3 ไร่ไหมหรือ 4
3 ไร่ครับผม3ไร่
มันตอนขุดมันมี มันได้ดังใจเราไหมหมายถึงว่า พื้นที่ 2,100
100 2,100ลูกบาศก์เมตร
ลูกบาศก์เมตรหรือ 2,000 บาท2,100
อืม
คิวเนาะ
คิวครับ
มันได้ดังใจที่เราดีไซน์ไปไหมแบบบอแบบอะไรเนี่ย
เอ่อ
ก็ได้เนาะ
ได้ครับได้อย่างที่เราคิดแล้วก็อย่างที่ออกแบบกันมาครับ
โครงการโอเค เขาไม่ให้มากกว่านี้ไม่ให้น้อยกว่านี้ต้องตามแบบเขาเรียกแบบฟอร์มแบบรูปที่เขาเสนอมามีการประมูลราคาใช่ไหมระดับกระทรวงระดับอะไรเนี่ย
ครับมีการประมูลราคาออกมาแล้วก็จะส่วน
อืม ให้ เราก็ไปดูแลเพียงแต่ดูบอกของเราให้ได้ตามที่เป้าหมายแค่นั้นเนี่ย
ครับเราเจ้าของแปลงเราก็ไปดูพื้นที่แล้วก็พูดบอกว่าตามแบบเราไหมตามแบบ
ของเรามีคนมาดูแล แค่อะไรล่ะเป็นพี่เลี้ยงหรือเป็นคน ให้คำปรึกษาอะไรตลอดมีไหมใคร
มีครับอาจารย์ คือเขาเรียกว่าน้องจ้างงาน
ของ นอกจากงาน
ทางกระทรวงเขาจะจ้างงานแรงงานมา ก็หนึ่งคนต่อสองแปลง
อืมของเรานี่ใครเอ่ยน้องอะไร
ของผมนี่จะเป็นน้องน้องอยู่อีกหมู่บ้านหนึ่งนะครับจะดูแปลงผมก็แปลงข้างกัน
อ๋อเขามาดูแล อืม โอเคก็ถือว่าที่ผ่านมาเรียบร้อยดีเนาะ
ครับ ก็เรียบร้อยดีครับก็คือ
ทีนี้ เป้าต่อไป มีบ่อลูกนึงเป้าต่อไปที่เขาวางแผนจะให้เพิ่มเติม มันมีอะไรบ้าง
ครับก็ทาง โครงการก็จะมีการสนับสนุนเรื่องพันธุ์ปลา
มีพันธุ์ปลาใส่
พันธุ์ปลาพันธุ์ไม้ที่ปลูกในพื้นที่อะไรนะครับ
ไม้ต้นน้อยๆเนาะ
ครับที่นี่
ไม้ประเภทไม้ป่าหรือไม้ผลหรือไม้อะไร
มันก็จะแบ่งเป็นไม้ผลแล้วก็ไม้พวกไม้เศรษฐกิจไม้ยืนต้นมันก็จะมีหลายอย่างนะครับอาจารย์
อ๋อ อืม
อย่างที่นี่พวกพืชผักอะไรต่างๆนานาแล้วต่อไปก็คงจะเป็นการส่งเสริมเรื่ององค์ความรู้ เกี่ยวกับการทำเกษตร
อืม แต่นี่เดี๋ยวตอนนี้น้ำเข้าบ่อเองยังฝนมา
เข้าของผมเข้าได้หน่อยหนึ่งเนี่ยผมก็ยังมีแผนที่จะไปเอาดึงน้ำเข้าบ่อให้มันเต็ม
อ๋อแสดงว่า มันไม่ใช่ร่องน้ำแล้วต้องทำเสาะร่องมาเองเนี่ย ไม่แต่ว่าจะถามว่าไง
เชื่อ ของผมมัน
ทำไงน้ำจะเต็มบ่อความหมายเป็นแบบนี้เออ
อ๋อ อ๋อคือผมต้องผันน้ำจากอีกจุดหนึ่งมาเข้าบ่อ
อ๋อนี่อันในทุนเอง
อันนี้คือเราต้องทำเองอืม
อ๋อเพราะมันนอกเหนือ
นอกเหนือจากเงื่อนไขของโครงการเขา
โครงการก็นะ อ๋อเราก็ต้องดึงมาน้ำถ้าเต็มบ่อคงน่าจะอยู่ยาวเนาะ
ก็คอยดูแต่ผม
มันจะแห้งไหมก็ไม่รู้
รอดูมันเป็นปีแรกยังคาดเดาไม่ได้
<laughs> โอเคแต่นี่ก็เขาเปาะปลานี่เขาจะมาให้ปลาประเภทไหนถ้าเกิด
<laughs> ปลาที่มาสำรวจก็จะเป็นปลานิลครับปลานิล
ปลานิลโดยส่วนใหญ่ปลานิลเนาะ
อ่า ครับก็จะเป็นปลานิลก่อน
อืม มันก็อาจจะเป็นแค่เรียกปลาแพใช่ไหมพอปั๊บมันก็ออกลูกออกหลานเต็มบ่อประมาณว่าอย่างนั้นเนาะ
ใช่ ใช่ใช่
ต้นไม้มีบนได้มีอย่างอื่นอีกไหม มีโซลาร์เซลล์มีถังน้ำ
อ่าใช่
แต่ก่อนว่าได้ข่าวว่ามี
ก็ ตอนที่ผมสมัครอ่ะคือมีแต่ผมไม่รู้ว่า
อืม ตอนนี้
มัน ยังจะมีอยู่หรือเปล่าต้องสอบถามอีกทีหนึ่งนะครับอาจารย์
อ๋อ อาจจะมีหรือไม่มีไม่รู้เนาะ
อ่าใช่ใช่
เพราะมันค่าใช้จ่ายอย่างมากเนาะหลายหลักหลายหมื่นนะเนาะเอเฉพาะโซลาร์เซลล์ 30,000 40,000เนาะ
โซลาร์เซลล์ก็ระบบน้ำนี่ก็หลายหมื่นแล้วนะ
เนาะโอเคถือว่าตอนนี้เราก็ยังน้อยๆแล้วก็ได้ข้อมูล
ครับ
รับเลยก็ได้ครับ <laughs> ได้ข้อมูลส่วนหนึ่งมาสำหรับการเตรียมพื้นที่ทำการเกษตรแล้ว ตั้งเป้าไว้ หลังจากนี้ถ้าได้แล้วเราจะทำภายใน3ไร่ของเองเนี่ย3-4ไร่ จริงๆมีจักไร่ณตรงนี้สาม
ที่ตรงนั้นมันมีทั้งหมด4 ไร่ครับ
เราจะวางแพลนนอกเหนือจากที่เขาให้มีอะไรบ้าง จุดขายของเอง
อ๋อ อ๋ออ๋อ
ปลูกผักไหม
คือ คือที่ผม
ปลูกไม้ผลอื่นไหม
ครับครับ
หรือปลูกกาแฟเอ้ยหรือปลูกทุเรียนเอ้ยไม่ได้นะบัดนี้
มันยังไม่ได้คิดไม่ได้หรอกทุเรียน
<laughs>
<laughs> คือแผนของผมก็คือผมทำเรื่องอ้อย อ้อยคั้นน้ำนะครับอาจารย์
อ๋ออ้อยคั้นน้ำ
ครับผมทำเรื่องอ้อยคั้นน้ำมาได้ระยะหนึ่งแล้วแล้วผมจะเอาพื้นที่ตรงนี้สานต่อ
อืม อ้อยคั้นน้ำพันธุ์อะไรบ้าง
ผมจะลงสุพรรณ50ครับอาจารย์
อืมสุพรรณ50
มันเป็นสายพันธุ์คั้นน้ำดื่มโดยเฉพาะ
โดยเฉพาะ
โดยเฉพาะ
ไม่ใช่หีบไปทำน้ำตาลโรงงานไม่ใช่เนาะ
ไม่ใช่โรงอ้อยโรงงาน มันจะเป็นสายพันธุ์ของมันเออ
อืม อืม
ครับ
แสดงว่ามีความรู้มาก่อน หรือว่าชอบในการทำอ้อยคั้นน้ำเนี่ย
คือ พยายามศึกษาจากกลุ่มพี่ๆที่เขาทำเราประสบความสำเร็จมาเราก็แนะนำมาว่า
อืม
พืชตัวนี้อาจจะตอบโจทย์ได้ในเรื่องของการมีรายได้เข้าสวนอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ระยะเวลาในการให้ผลผลิตไม่นานจนเกินไปนะครับ
อื ม มัน ถ้าเราปลูกนี่ขายไอเดียเฉยๆหรือว่าลองขายไอเดียสมมติเราปลูกแปลงอ่ะสักงานเนี่ยช่วงเดือนนี้สักเดือนถัดไปช่วงเดือนแปลงงานที่สองงานที่สาม มันวนในการให้ผลผลิตได้ไหม
ได้
หมายความหมายของผมหมายความว่าถ้าเราปลูกพร้อมกันปุ๊บมันก็จะตัดพร้อมกันใช่ไหมล่ะ
ใช่ใช่
แต่ถ้าเกิดซับวาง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  ไอ้น้ำปริมาณอ้อยแล้วก็ค่อยทยอย ตัดทีละเดือนละเดือน ได้ไหมแบบนี้คล้ายๆเหมือนกับว่ารายได้เราจะมีเทียบทุกเดือนอะไรก็หมายหรือมันน้ำอ้อยถ้าเจอน้ำฝนมันจะจืดไหมเลยไงผมก็ไม่รู้ข้อมูลตรงนี้เท่าไหร่
อืม
เคยศึกษาไหม
วิ ธีการบริหารจัดการพื้นที่มันมีหลายวิธีครับอาจารย์
อ๋อ
อย่างถ้าเปรียบเทียบเหมือนเราปลูกอ้อยส่งโรงงานพอตัดคือตัดพอมันหมดปุ๊บ
ใช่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 
ให้งอกใหม่เลย
ใช่
อย่างนั้นก็ได้แต่เราต้องดูว่าเวลาตัดพร้อมกันปุ๊บว่าจำนวนที่เราตัดมันเยอะ จนเกินไปเราระบายของไม่ทัน
อืมอืม ครับ
มันก็เหลือทิ้ง
ใช่
แต่ของผมที่คิดคือผมจะทำเป็นเกษตรเขาเรียกว่าเกษตรปานีต คืออาจจะปลูกลักษณะคล้ายกันแต่ว่าผมอาจจะปลูกเป็นหลุม
อื
เราดูแลให้มันได้ไม่จำเป็นต้องปลูกเยอะ
ม
ปลูกแค่ให้เราดูแลได้
อ๋อ อืม
ก็คือการดูแลอาจจะว่าการไหวหนอการไหวลำ เพราะว่าบางทีอ้อยหลุมหนึ่งอ่ะมันอาจจะไหวไม่เกิน15ลำอย่างเงี้ยแต่ละลำมันจะขึ้นไม่พร้อมกัน
อืม
เราก็เวลาเราตัดเราก็ไปดูลำที่มันแก่แล้วเราก็ตัดออกมามาคั่นน้ำไอ้ลำไหนที่ยังไม่แก่เมื่อไรเราก็ปล่อยไป เราก็จะวนอย่างเงี้ยนะครับอาจารย์
อืม อืม
คือเขาเรียกว่าเกษตรปานีต
ก็ดูแล
คือทำตามกำลังงานไม่จำเป็นต้องทำเยอะ
อืม
จนดูแลไม่ได้อะไรอย่างเงี้ย
ใน3 ไร่เราสามารถ ทำได้คนเดียวก็ได้ใช่ไหม
ครับ3 ไร่ทำคนเดียวที่จริงทำอ้อยอ่ะถ้าทำคนเดียวปลูกขายทั้งปีค่าน้ำขายทั้งปีไม่จะ
ไม่จำเป็นต้องจ้างลูกน้อง
ไร่เดียวนี่ผมก็ถือว่าโอเคละ มีอ้อยคันตลอดปีอะหนึ่งไร่
อ๋อ ก็นี่เป็นแนวคิดในทางเป้าประสงค์มีอย่างอื่นยังไหมที่จะเล่าพี่น้องมันเองเผื่อใครมาดูคลิปได้ข้อมูล ขายไอเดีย
อ๋อ
โคตัวโครงการเรา หลังจากนี้ เราหลังจากเขาให้พันธุ์ปลาให้ต้นไม้มาบ้างบางส่วน เราจะวางแผน เขาไฟบังคับไหมว่าจะต้องไปสร้างบ้านไฟบังคับไหมจะต้องไปเลี้ยง
อืม
ปลาเลี้ยงไก่เลี้ยงหมูมีไหมมีตัวนี้ไหม
ตามเงื่อนไขเขาก็อยากให้คนเกษตรกรที่เข้าร่วมโครงการจริงๆคือเข้าร่วมโครงการเราต้องทำจริง
ครับ
ไม่ใช่ว่าเข้าโครงการแค่อยากได้บ่อในพื้นที่อย่างเงี้ย
อืม อืม
จริงๆก็ต้องมา ไปปลูกที่อยู่อาศัยไปดูแลทำเพื่อมันเกิดผลประโยชน์จริงๆงบประมาณที่ให้มานะครับอาจารย์
อืม
แต่บางคนก็โอ้เขาโครงการเพื่ออยากได้บอก็มีแต่นั่นก็มันก็ยังว่าเนาะเกษตรกรแต่ละคนก็มีจุดประสงค์แตกต่างกันไปอะไรอย่างเงี้ย
ไม่เหมือนกัน เผื่อเขามีที่บ้านอยู่แล้วเนาะ
ใช่ใช่
อยู่ใกล้บ้านจะไป ปลูกบ้านใหม่มันก็ไม่ใช่ยิ่งเปลืองไปมากกว่าเก่า
อืม อย่างผมนี่ผมมีโครงการที่จะทำเป็น ทำเกษตรเพื่อมีรายได้เลี้ยงตัว
อ่า
แล้วก็เป็นที่อยู่อาศัย
ครับ
แล้วก็เป็นศูนย์เรียนรู้ในกรณีที่เราทำอะไรที่มันพอที่จะแบ่งปันให้เกษตรกรด้วยกันได้อย่างเงี้ย
อืม อืมเชิญใครอยากมาดูก็มาดู
เราก็อยาก ใช่ใครอยากมาดูก็มาดูอะไรเงี้ย
อืมอาจจะปรับเปลี่ยนพืชไม่เหมือนเราก็ได้
ใช่
อาจจะ
อาจจะเป็นพืชตัวใหม่ๆ
อ่า
คืออาจจะคิด นอกกรอบบ้างอะไรการทำเกษตรคิดนอกกรอบบ้างอะไรอย่างเงี้ย
อ่า
ก็จะประมาณน่ะ
ครับวันนี้ก็อ่ะมีเอกสารอะไรมีอะไรเพิ่ม
อ๋อเดี๋ยวผมขอฝากหน่อยนะครับ
ครับ
คือถามว่าผมทำเกษตรมันก็ยังไม่ถึง
100%
100%หรือว่ายังไม่ถึงจุดที่มันอะไรมากมายหรอกแต่ผมก็จะทำไปเรื่อยๆแต่ผมก็ฝากตัวนี้นิดนึง
ครับ อะไรครับ
ตัวนี้เขาเรียกว่าการทำเกษตรแบบไบโอเทคนิค
ไบโอ
ไบโอเทคนิค
ยังไงไม่ค่อยได้เคยได้ยินอะไร
อ่าใช่มันอาจจะเป็นศัพท์ที่ฟังเรา ไม่ค่อยได้ยินนะสักเท่าไหร่เกษตรไบโอเทคนิคมันจะมีขั้นตอนของมันอยู่ทีนี้ผมว่าเดี๋ยวถ้าผมทำนะผมจะฝากติดตาม
<laughs> ครับ
ว่าเวลาผมทำเกษตรไบโอคำว่าเกษตรไบโอเทคนิคคืออะไรความหมายเกษตรไบโอเทคนิคคืออะไรทำไบโอเทคนิคแล้วเราจะได้อะไร
อ๋อ อืม อืม
แล้วความยั่งยืนของการทำเกษตรไบโอมันถึงจุดไหนยังไงมันจะมีขั้นตอนแล้วก็จะมีเอกสารของมัน
อืม ไปศึกษามาแล้วใช่ไหม
อ่าครับในส่วนหนึ่งผมไปศึกษามาส่วนหนึ่งแล้วก็มีพี่ที่เขาทำตัวเนี้ยเราเขาประสบความสำเร็จผม
แล้ว อยู่บ้านเองไหม
อ๋อใช่อยู่ในโคราชเราเนี่ย
อ๋อแต่ไม่ใช่ไม่ใช่อำเภอเองไม่ใช่อำเภอโนนสูง
ซึ่งผม ไม่ใช่อำเภอ ครับพี่เขาจะอยู่อำเภอด่านขุนทดอยู่ติดกับวัดหลวงพ่อคูณเลย
อ๋อ อ๋อ
ประสบความสำเร็จมากตรงเนี้ย
เขาทำเกี่ยวกับอะไรใช่ไหม
ทำเป็นเกษตรไบโอตัวนี้เลย คือทำวัสดุปลูกเองทำ ปุ๋ยเองมักธาตุเอง
เอง ไม่ใช่สารเคมีเลย
ไม่ใช่สารเคมีเลย
อ๋อ
แล้วรสชาติที่ได้มาที่ไปชิมอย่างอ้อยที่ผมจะทำเนี่ย
อืม ครับ
รสชาติดีมากแล้วมันปลอดสาร
อืม
ร้อย
อืมอืมไบโอเทคนิค
แต่ว่าพี่เขาจะทำตลาดน้ำอ้อยในตลาดสูงอย่างผมจะแบ่งตลาดเป็นตลาดล่างตลาดกลางตลาดบน แต่ของพี่เขาจะทำตลาดกลางกับตลาดบนตลาดล่างเราจะไม่ค่อยได้ชิมของพี่เขาอะไรอย่างเงี้ยครับ
อ๋อ อ๋อ เหมือนอ้อยมีคุณภาพดีอะไรประมาณนี้
ใช่ใช่
ไม่มีสารเคมีไม่ใส่ปุ๋ยเลยทำผลิตปุ๋ยเอง
ใช่ ใช่
ไม่ใส่สารอินทรีย์ประมาณนี้ไหม
ใช่ใช่อาจารย์เพราะว่าเปรียบเทียบเหมือน
อืมอืมอืม
มนุษย์เรากินอาหารห้าหมู่
ครับ
พืชกินอาหาร16ธาตุแล้วก็หา16ธาตุมาให้พืชกินซะโดยไม่มีเคมี
แสดง ว่าศึกษามาจริง16ธาตุเนี่ย
ครับ
จริงๆครับ <laughs> 16ธาตุจริง
<laughs> ก็นิดหน่อยครับอาจารย์ก็ยังลองผิดลองถูกอยู่ก็ฝากติดตามด้วยเดี๋ยวมีอะไรดีๆก็จะมาแบ่งปันอย่างเงี้ย
<laughs> อืม โอเคครับ
ถ้ามันไปได้นะครับ
จะติดตามไปเรื่อยๆเนาะ
ครับครับ
อันนี้เป็น คลิปที่หนึ่งในการที่
ครับมันเป็น
เป็นจุดเริ่มต้น
จุดเริ่มต้นครับอาจารย์
ของโครงการของคุณสมเกียรติ
ครับโสดกลาง
โสดกลาง
โสด
ตอนนี้เราก็มาอยู่ที่บ้าน
ที่อยู่ที่บ้าน
บิง
บ้านบิงครับบิงพัฒนา
อยู่หลังอยู่ข้างๆวัดบันบิงด้านหลังกลางเมน
คางเมนคางเมน
<laughs> ปุดเมนตะกัวเลย <laughs> แต่มันเรื่องจริงกันเลยมันอยู่กับบ้านใกล้ๆอยู่ติดคนละฝั่งถนน
ชินแล้วครับอาจารย์อยู่มาแต่เล็กแต่น้อยเห็น
<laughs> โอเคครับ ก็ ตอนนี้ก็ขอบคุณเดี๋ยวเราติดตามไปดูข้อมูลดีๆต่อไปครับวันนี้ก็ขอบคุณสมเกียรติครับ
ครับครับ อ๋อขอบคุณอาจารย์ครับขอบคุณครับ
ครับขอบคุณครับสวัสดีครับ